ไปเที่ยว
เสียงดังพ่อจะทำงานไปไหนก็ไป
ควายสนุกไหมครับ ก็ดูน้องทำหน้า อย่างเงี้ยอย่างฟินแหละพี่เซฟ ดูนี่นะ พ่อสามารถไปนั่งทำงานที่ MEGAHarborLand ได้ เฮ้ย น่าเบื่อจังเลย
เป็นอะไรสิงโต
เฮ้ยพี่เซฟชีวิตเราเนี่ยเหมือนจะดีเนาะมีบ้านมีรถมีครอบครัว
แล้วมันยังไงอะ
เหมือนมันขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะ
แล้วมันขาดอะไรอะ
ก็นี่มันปิดเทอมแล้วไงพี่เซฟ
เอ้าแล้วจะโมโหทำไม
ก็พ่อดิทำแต่งานงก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 แม่ก็ขี้งกเกินไป ผมจะขอแม่กับพ่อไปเที่ยวสนามเด็กเล่นในร่ม The Mega Family Playground Complex ใหญ่ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกเลยนะพี่เซฟ
ขนาดนั้นเลยเหรอไปดิ
อยู่ที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาผมจะขอพ่อและแม่ไปให้ได้
ไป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 กัน
เรา ต้องปฏิวัติ พี่เซฟชูสามนิ้วขึ้นมา
ได้ แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
แบบนี้ล่ะ
ไม่ใช่
แบบนี้ล่ะ
ไม่ใช่
แล้วมันแบบไหนอะ
แบบนี้ ไปพี่เซฟเราไปทวงสิทธิ์ความเป็นลูกของเราคืนมาดีกว่า
ไปเที่ยว
ฮาร์เบอร์แลนด์
ไปเที่ยว
ฮาร์เบอร์แลนด์
ไปเที่ยว
ฮาร์เบอร์แลนด์
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ฮาร์เบอร์แลนด์
ไปเที่ยว
เฮ้ย
เอา
เสียงดังพ่อจะทำงานไปไหนก็ไป
เอ ค่ารถ
ไปเที่ยว
ฮาร์เบอร์แลนด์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 
ปาวาน น้องปาวานอยากไปโรงเรียนไหมลูกอยากไปโรงเรียนไหมลูกปาวาน
อยากไป
โอ้อยากไปเหรอครับแล้วสิงโตล่ะยังอยากไปเรียนฟุตบอลอยู่ไหม
อยากครับ
แล้วเซฟล่ะยังอยากกินข้าวเยอะๆอยู่ไหม
เอออยากครับ
ปาวานอันนี้ค่าเทอมหนูนะลูกช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
โอ้ย ว่าและต้องไม่รอด ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันพี่เซฟ เบื่อเนาะเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว ปิดเทอมแท้ๆเนาะพี่เซฟ
อืม เดี๋ยวโตหยุดก่อน พี่ขอดื่มน้ำให้หมดก่อน เดี๋ยวมันจะสำลัก
โอเค
เฮ้ย
หมดเลยเหรอพี่เซฟ
เออ หมดเลย อุ้ย ออโต้มาเชียร์
เป็นอะไรพี่เซฟ
ปวดฉี่ดิ ตอนนี้มีห้องน้ำไหมเนี่ย ไม่มี เอาตรงนี้เลยละกัน
เอาตรงนี้เลยเหรอพี่เซฟ
เออ เอาตรงนี้เลย พี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย สิงโตบังให้พี่หน่อยละกัน
โอเคครับ ทางสะดวก เสร็จยังพี่เซฟ
ใกล้จะเสร็จแล้วมันเยอะ โอ้ยเสร็จแล้ว สดชื่น อือหือปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเผลอกินเข้าไป เดี๋ยวซวยเลย
สวัสดี
เด็กน้อยทั้งสอง
สอง ใครอ่ะพี่เซฟ
สงสัยเด็กคนนี้ถ้าจะบ้า มันยังไม่ถึงวันฮาโลวีนเลย แต่งตัวเป็นแดร็กคูล่าทำไม
นั่นน่ะสิ <laughs> มีอะไรน้อง
ฉันรู้ว่าพวกแกสองคนอยากไปฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ รู้ได้ไงอ่ะ
แล้วจะทำไมอ่ะ
ฉันมีเครื่องลบความทรงจำให้พวกแกสองคน แกเอาไปลบความทรงจำของพ่อแม่แกซะ แกจะได้ไปเที่ยวไง
นั่นไงว่าแล้วเด็กคนนี้มันต้องบ้า ติ๊งตองไปไกลๆไปคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
แกไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ นี่ถือนี่ไว้และใส่ซะ กินน้ำในมือซะ
เฮ้ยพี่เซฟ พี่เซฟทำไรอ่ะ เฮ้ยพี่เซฟอย่าพี่เซฟ พี่เซฟ พี่เซฟพี่เซฟพี่เซฟทำไรพี่เซฟ หมดเลยเหรอ ใช้ได้จริงๆเหรอเนี่ย
อยากได้อะไรใช่ไหมล่ะ แต่ ทุกอย่างของโลกใบนี้ต้องมีการแลกเปลี่ยนเสมอ เจ้ากล้าแลกไหมล่ะ มันจะใช้ได้จริงหรือ
แลกอะไร อ้าว
โอ้ยสดชื่น โตเลยในมือ
เออ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง พ่อ
อะไรพ่อยุ่งอยู่ไม่เห็นหรือเนี่ย
ดูนี่นะ พ่อสามารถไปนั่งทำงานที่ MEGAHarborLand ได้
สามารถไปนั่งทำงานได้ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ สามารถไปนั่งทำงานได้ที่ฮาร์เบอร์แลนด์
แม่ครับ
อะไรลูก
แม่ดูนี่นะ ที่ฮาร์เบอร์แลนด์เขามีโปรโมชั่น ไม่แพงอย่างที่คิด
ฮาร์เบอร์แลนด์มีโปรโมชั่นไม่แพงอย่างที่คิด ฮาร์เบอร์แลนด์มีโปรโมชั่นไม่แพงอย่างที่คิด ฮาร์เบอร์แลนด์มีโปรโมชั่น
Yes ปวันเราได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์แล้วเร็ว
ไม่ โอ้ โห ใหญ่จังเลย ไหน ตรงไหนที่บอกว่ามันมีโปรโมชั่นเหรอลูก
แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย เดี๋ยวผมจัดการเองเนาะพี่เซฟ พี่ครับ อยู่นี่นะครับ
เชิญค่ะ ทำได้ไงอะสิงโต
เรื่องแค่นี้ จิ๊บจิ๊บแม่
โอ้โห
ไปไปเล่นกัน
ไป
เย้
ประมาณนี้
โอ้ โหโหของชิ้นเนี้ยมันสุดยอดไปเลยเนาะพี่เซฟชิ้นเนี้ยยอดไปเลย เอ้า พี่เซฟเล่นสไลเดอร์ตัวยักษ์ดีกว่า ยาวที่สุดในโลกเลยนะ
เฮ้ย มันสูงเกินไปหรือเปล่า
ไปเลยพี่เซฟ
ไม่ไป
ไป
มันสูง
ไป
ไม่ไป ไม่ไป
ไป อ่ะ Very good.
พี่เซฟพร้อมไหม
โตเต็มตัวเหอะมาดิครับ
พี่โตจริงเลย พี่โตสู้สู้ โตสู้สู้
ชนะแล้ว
เตะสิครับ
โอ้ยมาอย่างเร็ว โอ้ยหมอบหมอบไรก็พ้นหน่อยหมอบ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 
ไว้
โอ้
โอ้โหขนมเยอะแยะไปหมดเลยพี่เซฟ
เยอะจริงๆนะเนี่ย
เลือกไม่ถูกเลย
โอ้ขนมเยอะมากเลยอะโหโตขนมเยอะแยะเลยเราจะมีเงินจ่ายเหรอ
ไม่ใช่ปัญหา ดูนี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขนมเยอะเลยอะ
ใช่ ของเขาดีจริงๆด้วย
สุดยอดอะ
ใช่ใช่ใช่ไปไปนั่งกินขนมกัน
เหนื่อย
เออไม่ได้แย่ง
เหนื่อยไม่โต
เหนื่อยแต่สนุกมากเลยอ่ะพี่เซฟไม่เชื่อถามปาวานดูสิสนุกไหมครับ วานสนุกไหมครับ ก็ดูน้องทำหน้า อย่างเงี้ยอย่างฟินแหละพี่เซฟ
สนุกกันพอแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
มาได้ไงอ่ะ
ถึงเวลาที่ข้าจะมาทวงสัญญา
สัญญาสัญญาอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
สัญญาเจ้าคนใดคนหนึ่งต้องไปอยู่กับข้าที่บอลโลกเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไร้สาระน่ะ
หนีกันเถอะไป ไปหนีเร็วเร็วเร็ว ไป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  เร็วเร็ว
เอาไงดีอะพี่เซฟ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไงดีอะโต
ผมพี่ถามแม่ก่อนค่ะ แม่คะ
อ้าวขวัญเอาตัวเองรอดเหรอ
เอาสิงโตไปเลยฉันไม่เกี่ยวนะสิงโตเป็นคนใช้
พูดอย่างนี้ได้ไงเหรอพี่เซฟพี่เซฟก็เป็นคนใช้นะ
พี่ไม่ได้ใช้
พี่ใช้
พี่ไม่ได้ใช้
ใช้
ไม่ได้ใช้
ใช้ ใช้
ไม่ได้ใช้
ใช้
ไม่ได้ใช้
หยุด
เฮ้ย
หยุดเถียงกันเลยทั้งคู่ให้คนดูตัดสินดีกว่าว่าจะเอาใครไป
ช่วยบอกผมด้วยครับว่าใครจะไปปรโลกกับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บายครับ
ว้า
ใครจะไปปรโลกกับฉันเจ๊ก็ไป
สิงโตไป โตละไป